คลิปนี้นะครับนายช่างจนจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครนะครับที่สมัคร Gmail นะครับ แล้วมันขึ้นว่า วันเกิดผิดพลาดนะครับ วันเกิดผิดพลาดนะครับ ให้ไปแก้ไขนะครับ บางคนอาจจะสมัครไม่ค่อยผ่านนะครับ แต่มีเทคนิคนึงนะครับ มีอย่างเดียวเลยที่เรากรอกผิดนะครับ กรอกผิดตรงไหนนะครับ ดูคลิปนี้นะครับของนายช่างจนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะสมัคร Gmail เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ พอเข้าไปที่ Google เสร็จปุ๊บ ให้เราพิมพ์คำว่าสมัคร Gmail นะครับ สมัคร Gmail ปุ๊บ กดที่คำว่าสมัคร Gmail เสร็จปุ๊บ จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะมาหน้านี้นะครับ มาหน้านี้ให้เรากดสร้างบัญชีนะครับ ก็สำหรับตัวเองเลยนะครับ กดเข้าไปที่สำหรับตัวเองเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็ ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับใส่ชื่อนามสกุลของเรานายช่างจนนะครับนายช่างจนนะครับ นายช่างเฉยๆก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไป นายช่างจน นะครับ ต่อมา ก็นามสกุลนาย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ เราก็ใส่ ชื่อนามสกุลของเราเข้าไป แล้วเราก็กดถัดไปนะครับแล้วเราก็ใส่เบอร์โทรของเราแล้วกดถัดไป นะครับ ใส่เบอร์โทรของเราเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะส่งรหัสยืนยันเห็นไหมครับ ส่งรหัสยืนยันเสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะมาที่หน้านี้ หน้านี้แหละครับที่เพื่อนๆติดนะครับ หน้านี้ที่เพื่อนๆ ติดกันเยอะแยะมากมายนะครับคำถามนายช่างสมัคร Gmail ไม่ได้ทุกวันนี้ทำไมสมัครยากเย็นแสนเข็ญจังเลยนะครับ มันไม่ยากนะครับ มันมีเทคนิคนะครับ อันดับแรกนะครับวันให้เราใส่วันเกิดของเราวันที่ไหนวันที่5เดือนอะไรเราเกิดเดือนอะไร เดือนมิถุนาก็ใส่เข้าไป เพศอะไรเพศชายนะครับ ปีอะไรตรงนี้นะครับคำว่าปีนี่นะครับ เพื่อนๆใส่ผิดนะครับ ใส่ผิดใส่พลาดนะครับ เพื่อนๆห้ามใส่พศนะครับพศก็คือว่าเกิดเดือนเกิด ปีอะไรนะครับ2530อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ห้ามใส่พุทธศักราชนะครับ ให้เราใส่คริสตศักราชนะครับ2530ก็1984ก็ประมาณนี้นะครับ ลองใส่1984หรือ1987ประมาณนี้นะครับ ก็198ของเพื่อนๆคริสตศักราชที่เท่าไหร่ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ลองประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใส่คริสตศักราชแบบนี้นะครับ มันก็จะ ใช้ได้ ผ่าน เห็นไหมครับมันก็จะผ่านไปได้ นะ เห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆใส่แล้วไม่ผ่านไปได้อย่างนี้ก็แสดงว่ามันไม่ได้นะครับเพื่อนๆใส่พุทธศักราชนะครับตรงนี้ใส่คริสตศักราชนะครับ และอีกอย่างหนึ่งย้ำเลยนะครับนายช่างจนแนะนำให้ใส่เป็น18 ปีขึ้นไปไปเลยนะครับ18 ปีขึ้นไปเลยนะครับจะยิ่งดีนะครับถ้าของใครที่อายุน้อยกว่า18 ปีนะครับนายช่างจนแนะนำ ใส่18 ปีขึ้นไปเลยนะครับผ่านแน่นอนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิค อะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ